ยู จี Phone บริการคาโฟนราคาถูกเพียงวันละ แปด บาทเท่านั้น สามารถใช้งานได้ทั้ง iOS และ Android หรือจะเข้าใช้งานผ่านเว็บไซต์ ยู จี โฟน ดอท คอม ได้เช่นกันนะครับผม โหลดผ่านลิงก์ด้านล่างคลิป รับส่วนลดฟรีไปเลยครับผม สามสิบห้า บาท บอทเกม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต้องที่ ยู จี Phone ตุนมากระพอยเปิดช่องทางเติมเกมใหม่ เติมไวจัด ดอท คอม มาพร้อมกับบริการเติมเกมสุดฮิตสุดปังถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่น พร้อมบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม Honkai Star Rail ใช้แค่ ยู ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกมถูกเหมือนแจกไวเหมือนติดจรวด ได้แล้วที่เว็บไซต์หรือในไลน์เติมไวจัด ดอท คอม และสามารถติดตามข่าวสารกิจกรรมต่างๆได้ที่เพจตุนมากระพอยได้เลย ตูมตามช็อป ร้านขาย ไอ ดี ดองโลราคาถูก ไม่ว่าจะเป็นเกม Honkai Star Rail Genshin Impact บูฮักไคลหรือเกมอื่นๆอีกมากมาย ราคาเริ่มต้นที่ สิบ บาทเท่านั้น ร้านขายดีดองโลต้องตูมตามช็อปนะครับผม มา ทำได้ดีผ่าน อยู่ที่ดวงด้วย เมื่อกี้เกือบแล้ว อันนี้ซัดไปเลย ครอบโป้ก่อน เติม damage นิดหน่อยก็ยังดี อ่า เยี่ยนเตียวสลบไปแล้ว กำลังไถ เออ โดนทีเดียวเอง ครึ่งหลอดแล้ว ครึ่งหลอดแล้ว อ่า ยังไม่มีใครมาหมด โอเค โดดสับ อืมสลายสองเป้า จริงๆมันน่าจะสามแหละแต่ว่ามันดูแค่สอง นิดนึง สองหมื่น เยี่ยสรุปอีกแล้วเยี่ยเตียวแตก เอ่อ ร้อยเจ็ดสามผมโยนให้โป้ โป้โดด โป้ไม่ลอย เมื่อกี้ทำไมมันดูเหมือนไม่เพิ่มวะ อันเนี้ย อ๋อ ใช่เหรอวะ อ่ะโยนก่อนเลย เฮ้ยเชิญซ้ำโอ้โหบ้าจริง โอ้ยโป้โป้ยังไม่ติด โอ้เชิญสามรอบติดอะไรมึงเนี่ย โอ้เตียวตีสลบอีก ลูกพัน เอาอีกแล้ว มานิดเดียวโว้ยแบบนิดเดียวอีกแล้วอ่ะ อ่าดูก่อนดูก่อนดูก่อนเพราะว่ามัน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 ก็จะติดม่านอยู่นะ โอ้ต้องโยนยาสองตัวว่ะ ม่านตัวเองหวังอี้โดดครับ หลีสี่พันมึงอย่าเชิญสักสักเดี๋ยวได้ไหมอะโหล <laughs> อะไรเนี่ย เชิญไม่พัก กูรู้ว่าเป็นมังกร ก็ไม่ต้องรีบเชิญขนาดนี้ก็ได้ เฮ้ย โอ้พี่ พี่เอาไปเล่นที่บ้านเลยป่ะ มึงเอาไปเล่นที่บ้านเลยไหม โอ้เลือดสี่พันเก้าปวดหัวจะปวดจริงๆ โอ้โหไอ้สัส หวังอี้กูอยากเลือดเต็มแม่งเลือดเหลือสี่ร้อย ตาย หาละ อะไร นิดเดียว <laughs> อย่าเชิญ <laughs> หยุดความคิดอัญเชิญไว้เดี๋ยวนี้ ไอ้สัตว์ สลายกูด้วย หวังอี้ ตีโดนลูก เออนั่นแหละ ทรหดมากบอกเลย อ่าชุบโป้ก่อน ผมครอบโป้ หวังอี้อ่ะตีส่วนโป้โยน อันเนี้ยครอบตัวเองหวังอี้ตีโป้โยนหน่อยโยนหน่อยโป้ นี่ เฮ้ย ผมว่า ผมว่ามีแววอ่ะทุกคน ไถไถไถ เดี๋ยวไอ้สัส แล้วทำไมตีฝั่งนี้ แม่เจ้าเสียเทินเลย อ่ายังไงดี ผมครอบโป้แล้วก็หวังอี้สองร้อยสองร้อยได้อยู่ อ่าโป้โยน ผมว่าผมต้องถ่ายก่อนอ่ะถ้าเกิดว่าผมให้หวังอี้ ชุบอ่ะมันได้ครับแต่ว่าเราเราเรา ผมว่าผมว่ามันไม่ safe อ่ะ ไอ้เหี้ยไม่โดนอีก ถ้าผมมียาปั๊มเต็มอ่ะผมว่าผมจะง่ายกว่านี้เยอะมากนะ ลุ้นอย่าอัญเชิญโอ้โหแต่ว่าแหมเมื่อกี้แม่ก็อัญเชิญสี่ห้ารอบติดหัวจะปวด อุตส่าห์ชุบ ชุบแล้วก็ลงมานอนไม่ชุบแล้ว โป้หน่วยพยาบาล โป้หน่วยพยาบาลตอนเนี้ย นิดนึงเลือดห้าพันแล้ว อือทัน ดีนะว่าเราไวนิดนึงอ่ะ โป้เด็กเดินยา ไอ้เหี้ยแม่งเสียหมด เอ่อโยนโยนโยน อ่ะอย่างน้อยมานาผมมา save เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผิดตัวผิดตัว นึกนึกว่าโป้เมื่อกี้ อ่าข้างนึงว่ะ ข้างหนึ่งข้างหนึ่งแล้ว อยากชุบเยี่ยนเตียวมากเลยอ่ะถ้าถ้าเกิดว่าเยี่ยนเตียวยืนขึ้นได้แล้ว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 ตัวหลักม่านให้อ่ะ มันจะเล่นง่ายขึ้นอีก อ่าผมว่าทันว่ะรอบนี้ ผมว่าแววมันมาแล้ว ทีนี้อ่าจะเราจะสลับให้เยี่ยนเตียวอ่ะโยนยาครับแล้วก็เดี๋ยวโป้จะเริ่มช่วยตี อืม perfect ทุกคน perfect นะไม่ใช่คอนเฟลก โอ้ไม่โดนสักรอบ อืมเน้นเน้น โป้อาจจะสลับสลับโยนมั่งสลับนูนมั่งอะไรอย่างเงี้ย สองร้อย เล่นตีสามซับสอง ปึ๊บ เอ่อตรงนี้ตัวผมตัวผมสลับไปโยนของมั่งครับ อ่าหวังอี้อะโดดเหมือนเดิม อืม ส่วนไอโป้นี่ฮิวตัวเองไปก่อนรอบนี้ มีใครหาย ม่านเยี่ยนหาย โดด อืม อืม หมื่นแปด <coughs> ปับปับปับ อ่าตี ผมมาอยู่รอบนี้ผมมาอยู่ ไอโป้อะช่วยตัวเองไป ช่วยตัวเองนี่หมายถึงโยนยานะครับอย่าคิดลึกนะฮะ ช่องแชทเรานี่ไม่ค่อยได้นะครับ อ่าเยี่ยนเยี่ยนเยี่ยน เยี่ยนทำอะไรวะ เยี่ยนอยู่ในโป้โป้ตีครับ กลางม่านปื๊ด ปั๊บปั๊บปั๊บโอ้โหโดนทีนึงเออยังดียังดียังดี รอบนี้ผมโยนยาให้โป้ skill อ่านี่ก็ให้โป้ครับเพราะว่าโป้มันกินเยอะมาก ตายเถอะเออขอร้อง ผ่านเว้ย ทุกคน มันเป็นยังไงล่ะ <laughs> เออเป็นยังไงอ่ะผ่านว่ะ แล้ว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 ยังไงต่อเนี่ย อะไรนะแอดต้องมาช่วยผมแหละผมผมไม่ผ่าน damage ตัวเดียว มังกรจะตายแล้ว หลุดหลุดหนีฮะ <laughs> หลุดนี่ฮาเลยนะเออจริงจริงครับจริงจริงอ่า ฉายา ของพี่แนวไหนพี่พี่ฮารุ นี่เหรอโอ้โหออร่ายังยังแจ่มอ่ะทุกคน น่ะมากูเท่ไปอีก